สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับ Undecember นะครับ ผมก็ได้ลิงก์ rune มาใหม่นะ เป็นลิงก์ตัวนี้ ดาบคู่ขยายความเสียหายระยะใกล้นะ ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ผมก็มีการปรับของใหม่โดยการรีรองเท้าตัวนี้ เอาความเร็วเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าตัว damage ของ mod มันหายไปนะ ก็ไม่เป็นไร ก็ตอนนี้ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 200,000 นะครับ คราวนี้เราจะมาลองดูกันว่า Zodiac ตัวนี้นะ กลิ่นหอมคือเมื่อพลาดเป้าความเสียหายบวก 40% เป็นเวลา 2 คิดว่าน่าจะเป็น 2 วินะ มาลองดูกันว่าเมื่ออัพแล้วมันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะ หรือว่ามันจะไม่เพิ่มอะไรเลย เดี๋ยวลองโจมตี ครั้งแรก ครั้งที่ 2 247,000 นะ 200,000 และ 247,000 โดยประมาณนะ มาลองดูกันว่าอัพแล้วมันจะทำงานอะไรอย่างไรหรือไม่นะ โอเคผมมีแต้มหนึ่งอยู่ ลองดูละกัน ถ้ามันได้เราก็จะได้ damage เพิ่มเนาะ ถ้ามันไม่ได้เราก็ค่อยรีมัน ผมมีทางที่จะรีไปอยู่ อยากลองดูว่า damage มันจะหายไปเท่าไหร่เฉยๆ ผมว่าจะลองเปลี่ยนมันเล่นตัวนี้ดู ในตัวของเหล็กกาเนี่ย โอเค อัพมาละ ไม่เพิ่มนะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง ก็เหมือนมันเพิ่มให้อยู่หรือเปล่า เนี่ยเหมือนมันเพิ่มให้อยู่นะ ตอนคำนวณ damage step เมื่อกี้ นี่ไงเพิ่มให้นิดนึง ก็ได้ damage มาประมาณ 6,000 อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มีติด buff ตัวนี้ นี่ไง damage เพิ่มขึ้นมาให้ 6,000 ก็แสดงว่าเราจะได้ damage เพิ่ม แต่ว่ามันจะหลังจากที่เราใช้ skill ไปละ มันถึงจะเพิ่ม ต้องใช้อีกรอบนึง หรือว่าจะรอให้มันคำนวณ damage step ในรอบถัดไป แสดงว่าตัว Zodiac ตัวนี้ work นะ เดี๋ยวลองถอดชุดแล้วใส่ใหม่ดู เผื่อ bug โอเค ลองดูใหม่อีกหนึ่งรอบนะ มันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย หรือ คำนวณ damage อะไรตรงนี้ยังไม่เสร็จก็เลยยังไม่เพิ่มให้ หรือยังไง เด้งรัวเป็นเจ้าเข้าเลย เพิ่มอะไรต่างๆให้เสร็จกันไปก่อน โอเคเพิ่มเสร็จละ เดี๋ยวลองดูนะ สรุปก็คือไม่เพิ่ม เพิ่มละ อะไรเนี่ยตกลงเพิ่มหรือไม่เพิ่ม ตกลงบั๊กหรือไม่บั๊กอันนี้ก็ เดี๋ยวก็เพิ่มเดี๋ยวก็ไม่เพิ่ม คืออะไร เนี่ย เอ้ยเรามีได้บัฟอะไรเมื่อกี้ขึ้นมานิดนึงด้วย คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองลุย Tier 8กันนะผมก็มาถึง Tier 8ละอันนี้เป็นผัง skill ที่ใช้ในตอนนี้นะ ก็ผมลิงก์มาลองใช้คู่กับตะขอดวงตาดูว่า มันจะช่วย ทำพวก mission ที่มันทำให้สถานะ ติดสถานะผิดปกติได้ไหมนะก็ไม่ work นะลองดูละทำให้เคลียร์ mission ของการ์ดทองไม่ผ่าน ก็อาจจะถอดออกในอนาคตหรืออาจจะใช้ต่อมาเป็นตัวช่วยเพิ่ม damage ก็ได้นะ ในระหว่างที่เรารอ rune skill ไอ rune link เสียพูดผิด เราจะรอ rune link ตัวนี้ rune link ทองเราก็หาอย่างอื่นมาใส่เพิ่มไปก่อนนะ อาจจะใส่ตัวเจาะเกาะตัวนี้ก็ได้หรือตัวนี้อัปเกรดแรงยึดจับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าติด ใช้ได้ไหมนะถ้าใครมีข้อมูลยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกได้จะเป็นพระคุณมากเลยนะครับแล้วก็ผมก็มี ลิงก์ตัวนี้ที่เพิ่งได้มาใหม่เมื่อโดนโจมตีก็จะทำการสร้างพลังตัวนี้ก่อนหน้านี้ใช้กับตัวนี้อันนี้คือทดลองดูว่ามันจะ work หรือเปล่า ไปลุยกันเลย เพลงดาบเบิ่มเบิ่มคือลือของเรา ลืมตั้ง auto ไว้ โอเค ตรงนี้ไปได้สวย กิ่งเข้าไปแล้วก็ฟันไปเลย ทางนี้ตีใกล้เคลียร์ก่อน ตีใกล้แล้วก็ไม่ต้องกลิ้ง เจอตีไกลเราถึงค่อยกลิ้งหามุม ตีมันเอา โอเค โอเค วิ่งหลบเอาก็ได้ ถ้าใครไม่ถนัดกลิ้งหรือกลิ้งหมดแล้วก็วิ่งหลบเอานะ หมดยัง หมดแล้วนะ เจอต้นไม้บังอะแมปนี้ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โอเค ไปต่อข้างบน ด่านนี้ เจอต้นไม้บังเยอะไปหน่อย ได้อยู่ ได้อยู่ เพลงดาบเบิ่มเบิ่มคือลือของเรา นี่ อยู่ไกลก็โจมตีโดน วงโจมตีเรามันใหญ่อยู่แล้ว ไปต่อ ตีใกล้ก็ไม่ต้องกลิ้ง ไป ตัวทองทองนี่ตี2ทีก็ปล่อยให้ damage มันทำงานต่อ แล้วเดี๋ยวตัวลูกน้องเรามันก็จะเก็บของเอง โอเค ไปข้างบน โอ้ มีตัวตีไกล ตัวน้ำเงิน โอเค ไปข้างล่างกันต่อ ตัวตีไกล มีตัวตีไกล กิ้งเข้าไปโจมตี ไปต่อ ไปต่อ ไอ้นก เอาจริงๆ เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะ เล่นในดาบวงใหญ่ๆแบบนี้ ข้อดีคือมันโจมตีไกลมาก แต่ข้อเสียคือเราหาอาวุธมาแทนยากมาก เพราะระยะมัน 500 กว่า ซึ่ง จะหาอาวุธมาแทนก็ยาก ถ้าใช้อาวุธทองธรรมดาที่ไม่ใช่ unique เนี่ย มันจะมี damage ที่เยอะกว่า เพราะว่ามันจะมี mod พวกเพิ่มขยาย การโจมตีอะไรพวกเนี้ย โอ้โห เกือบตาย เกือบตาย อ๋อ อันนี้เยอะ เดี๋ยวหาจังหวะดีๆเข้ากัน โอเค เราเต็มละ โอเค น่าจะพอหอมปากหอมคอแล้ว ลุยบอสเลยดีกว่า โอเค ก็ผ่านได้ ไม่ยากเท่าไหร่กับแมปนี้นะ อาจจะเป็นยังไม่แมปทองไง เป็นการซ้อมมือไปก่อนกับ Tier 8 ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ